อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ คาบที่แล้ววิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือเราเนี่ยเรียนเรื่องของชั้นบรรยากาศไปแล้ว ในคาบนี้เราจะเรียนเรื่องการแบ่งชั้นบรรยากาศนะคะ การแบ่งชั้นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศที่ระดับความสูงที่แตกต่างกันก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ ซึ่งลักษณะที่แตกต่างกันเนี่ยมีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตบนโลก รวมทั้งมีความสำคัญต่อการประยุกต์ใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆอีกด้วย เรามาดูการแบ่งชั้นบรรยากาศนะคะของโลกเนี่ยสามารถแบ่งได้หลายแบบก็อย่างเช่น การแบ่งชั้นบรรยากาศโดยใช้สมบัติของแก๊สในบรรยากาศเป็นเกณฑ์นะคะ หรืออาจจะแบ่งชั้นบรรยากาศโดยใช้สมบัติทางอุตุนิยมวิทยาเป็นเกณฑ์นะคะ แต่ที่นิยมกันมากเลยก็คือการแบ่งชั้นบรรยากาศโดยใช้การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเป็นเกณฑ์นะคะ โดยชั้นบรรยากาศบางชั้นก็จะมีอุณหภูมิสูงขึ้นตามระดับความสูง แต่ชั้นบรรยากาศบางชั้นก็อาจจะมีอุณหภูมิลดลงตามระดับความสูงด้วยเช่นกัน ซึ่งสามารถแบ่งชั้นบรรยากาศออกเป็น ห้า ชั้นก็คือ ชั้นแรกเลยก็คือ โทโพสเฟียร์ โทโพสเฟียร์เนี่ยเป็นชั้นบรรยากาศที่มนุษย์เนี่ยอาศัยอยู่นะคะ อยู่สูงจากผิวโลกไม่เกิน สิบห้า กิโลเมตร มีความหนาแน่นของอากาศและไอน้ำมากที่สุด ปรากฏการณ์ต่างๆก็จะเกิดขึ้นในชั้นนี้นะคะ อย่างเช่นเมฆ หมอก ฝน หิมะ ลม และหรืออาจจะเป็นพายุต่างๆนะคะ อุณหภูมิของอากาศก็จะลดลงตามระดับความสูง ซึ่งจะลดลง หกจุดห้า องศาเซลเซียสนะคะ ต่อความสูง หนึ่ง กิโลเมตร ทำให้ขอบบนของบรรยากาศชั้นเนี่ยมีอุณหภูมิระหว่าง ลบห้าสิบ ถึง ลบหกสิบ องศาเซลเซียสเลยนะคะ ต่อมาชั้นที่สอง สตราโทสเฟียร์นะคะ สตราโทสเฟียร์หรือสตราโตสเฟียร์ก็ได้ ซึ่งเป็นชั้นบรรยากาศที่อยู่ถัดจากชั้นโทรโพสเฟียร์นะคะ ขึ้นไปถึงระดับความสูงประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรนะคะ ขอบล่างของชั้นก็จะมีอุณหภูมิคงที่ และจะเพิ่มขึ้นตามระดับความสูง บรรยากาศชั้นนี้จะไม่มีไอน้ำ อากาศไม่แปรปรวน แล้วก็มีแก๊สโอโซนด้วยนะคะ ซึ่งไอ้เจ้าแก๊สโอโซนเนี่ยจะช่วยดูดกลืนรังสีอัลตราไวโอเลตที่มาจากดวงอาทิตย์ แล้วก็เป็นชั้นที่พบเครื่องบินบินอยู่ในชั้นบรรยากาศนี้นั่นเอง ชั้นที่สาม มีโซสเฟียร์ มีโซสเฟียร์เป็นชั้นบรรยากาศที่อยู่สูงจากผิวโลกประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรนะคะ อุณหภูมิของอากาศชั้นนี้จะลดลงตามระดับความสูง บริเวณตอนบนสุดมีอุณหภูมิต่ำถึงลบหนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส ซึ่งวัตถุต่างๆจากนอกโลกที่ถูกแรงโน้มถ่วงของโลกดึงดูดเข้าสู่บรรยากาศก็จะถูกเผาไหม้ที่ชั้นบรรยากาศนี้ ชั้นที่สี่ เทอร์โมสเฟียร์ เทอร์โมสเฟียร์เป็นชั้นบรรยากาศที่อยู่ถัดจากชั้นมีโซสเฟียร์ขึ้นไปถึงระดับความสูง สี่ร้อยแปดสิบ หรือ ห้าร้อย กิโลเมตรนะคะ บรรยากาศชั้นนี้มีอุณหภูมิประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย องศาเซลเซียส มีพลังงานมากจนทำให้โมเลกุลของแก๊สต่างๆเนี่ยแตกตัวเป็นไอออน แล้วก็มีประจุไฟฟ้า บรรยากาศชั้นนี้เรียกชื่อหนึ่งว่าไอโอโนสเฟียร์นะคะ ไอโอโนสเฟียร์นะคะ ซึ่งสามารถสะท้อนคลื่นวิทยุความถี่ต่ำได้ และมีแสงใต้เกิดขึ้นในชั้นบรรยากาศนี้ ชั้นสุดท้ายชั้นที่ห้า เอ็กโซสเฟียร์ เอ็กโซสเฟียร์เนี่ยเป็นชั้นบรรยากาศนอกสุดที่ห่อหุ้มโลกนะคะ เริ่มตั้งแต่ ห้าร้อย กิโลเมตร จากผิวโลกขึ้นไป บรรยากาศในชั้นนี้ก็จะค่อยๆกลืนกับอากาศจนยากจะกำหนดขอบเขตได้นะคะ บรรยากาศชั้นนี้มีโมเลกุลของแก๊สน้อยมากๆ และเป็นแก๊สที่เบานะคะ อย่างเช่นแก๊สไฮโดรเจน แก๊สฮีเลียม ซึ่งดาวเทียมที่โคจรระดับต่ำก็จะโคจรอยู่ในชั้นนี้ อ่ะ เรามาสรุปชั้นบรรยากาศ ชั้นบรรยากาศมีอยู่ ห้า ชั้นนะคะ ชั้นแรกคือชั้น โทรโพสเฟียร์ โทรโพสเฟียร์เป็นชั้นบรรยากาศที่มนุษย์เนี่ยอาศัยอยู่ การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิก็จะลดลงตามระดับความสูง ประโยชน์ของมันก็คือเกิดปรากฏการณ์ลมฟ้าอากาศ อย่างเช่นพวกเมฆ หมอก ฝน หิมะ ลม พายุ เป็นต้นนะคะ ชั้นที่สองก็คือ สตราโทสเฟียร์ หรือสตราโตสเฟียร์ก็ได้ การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้นตามระดับความสูง ประโยชน์ก็คือเครื่องบินจะบินในชั้นนี้ แล้วก็มีแก๊สโอโซนเนี่ยช่วยในการดูดกลืนรังสีอัลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์ ชั้นที่สาม มีโซสเฟียร์ มีโซสเฟียร์เนี่ยการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิก็จะลดลงตามระดับความสูง ประโยชน์ก็คือช่วยให้เกิดการเผาไหม้ของวัตถุนอกโลก ที่ทำให้เกิดอุกกาบาต ทำให้เกิดดาวตก พวกนี้เป็นต้นนะคะ อันที่สี่ชั้นที่สี่คือเทอร์โมสเฟียร์ เทอร์โมสเฟียร์การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้นตามระดับความสูง ประโยชน์ก็คือสะท้อนคลื่นวิทยุความถี่ต่ำนะคะ สุดท้ายชั้นที่ห้า เอ็กโซสเฟียร์ การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้นตามระดับความสูง ประโยชน์ก็คือเป็นชั้นที่มีการโคจรของดาวเทียมพยากรณ์อากาศนั่นเอง เราจบเรื่องของการแบ่งชั้นบรรยากาศเพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์